สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคถุงซองซิตี้นะคะวันนี้จะพาไปดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่ 21 เมษายนนะคะสวัสดีทั้ง3คนค่ะที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
เวฟครับ
อย่าป๊อกครับ
มาจากไข่โขนได้กันค่ะนี่
ลูกบ้านนะพี่
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ครับ
ก้าวราชาจอมหยัดจ่าจันครับ
โคข้าวราชาจอมราชันนะคะเขาอายุกี่ปีล่ะคะ
6-7 ปีครับ
6-7 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
จำไม่ได้ครับพี่
ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
ครับผม ช่องกลางครับ
2 ครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
นาบิล่าครับ
ชนะที่นาบิลล่าหรือว่านครตรังนะคะกี่นาทีน้องตอนนั้น
ครับผม ประมาณ10 กว่านาทีครับ
10 กว่านาทีก็ปิดจ็อบปิดเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในน้องตัวนี้
ครับผม เรื่อยๆครับไปหน้ามาหลัง
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินได้ดีครับร่มบุญดี
กินดี ไม่เหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้อง
ครับผม โดยบดินกับปกมาแต่บ้าน
กันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
ตอนนี้ประมาณ 90% ครับ
ประมาณ 90-20% ก็ทะเลวันชนกันนะคะให้ฝากถึง
ครับผม
FC หรือผู้ติดตามเหมือนได้เลยค่ะ
ไอ้วะ
ฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยเนาะ
อ๋อฝากเป็นกำลังใจให้ก้าวรา มาช่วยเชียร์ก้าวราชาจอมราชันเนี่ย
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือโคข้าวราชาจอมราชันนะคะพบกับโคโนตมนุษย์ค้างคาวหรือจะแบ้ทแมนคุณที่ทำการชนกันที่สนามชนโคถุงซ่องซิตี้ในวันที่
ครับผม
21 เมษายนนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ 620,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคถุงซองซิตี้นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 21 เมษายนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับ
มาจากไข่โขนในคะนี้
ขายโคลักกี้บันเทิงถุงส่งครับ
ไข่โคลักกี้บันเทิงถุงซองนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ชื่อโน้ตมนุษย์ค้างคาวแบ็คแมนครับ
โคโนตมนุษย์ค้างคาวหรือจะแบ้ทแมนนะคะแบ้ทแมนอายุกี่ปีคะน้อง
6-7 ปีได้ครับ
6-7 ปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่สามนะคะชนมากี่ครั้งแล้วคะนี้
ครับ ไม่เดียวครับ
ไม่แก่กล้อง ไม่พออ๋อไม่ทีนี้นะคะมาไม่ที่น้องนะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
ไม่ที่นี่ ครับ 30ครับ
ประมาณ 30 นาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในน้อง
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะว่าทุกครูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินอาหารดีครับ
กินดีไม่เลิกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
90% ครับ
ตอนนี้ประมาณ 90-20% ทะเลวันชนกันนะคะผ้ามาอยู่ของได้กี่วันล่ะคะนี่
ครับ 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ได้เลยความเป็นอยู่โดยรวมของที่นี้เป็นยังไงบ้าง
สะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายนะคะให้น้องฟ้าทั้ง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
FC มาช่วยชมช่วยเชียร์แบ็กแมนด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือโคโนตมนุษย์ค้างคาวหรือว่าแบ้ทแมนนะคะพบกับโคข้าวราชาจอมราชันนะคะคุณนี่ทำการชนกันที่สนามชนโคถุงซ่งในวันที่
ครับ
21 เมษายนชิงเงินรางวัลกันที่ 620,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายข้างนอกขอบคุณค่ะ